กูถามมึงจริงๆว่าพรรคมึงเคยคิดบ้างไหมว่าจะเอากระทรวงสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับนโยบายไปให้คนอื่น ทั้งมหาดไทยเกษตรมึงก็เอาไปให้เขาโง่สิ้นดี หรือพรรคมึงไม่รู้ ว่ามหาดไทยมันสำคัญแค่ไหน มันใหญ่แค่ไหน นโยบายพวกมึง ถ้าผู้ว่าในอำเภอมันไม่เอากับพวกมึงด้วย พรรคมึงจะทำนโยบายได้สักแค่ไหน หลายท่านเรียกร้องให้น้องไบร์ทอ่านแชท
อ่านแชท
อยู่ไหม
อยู่ค่ะ เอาแชทจริง
มึงกูไปเลย ขณะนี้มันเป็น ออนไลน์
มึง
ตอนฮะ
<laughs> แล้วก็กูใช่ไหมคะ
มึงทำไมพูดอย่างนี้
<laughs> มึง
ฮะ
กู
คือตอนออก จริงเนี่ยเราต้องดัดแปลงจากมึงเป็นเอง
แล้วก็กู
จากกูเป็นข้า
เป็นข้า
แต่เนื่องจากขณะนี้เป็นออนไลน์ ถึงกระนั้นเราได้คัดกรองมาพอสมควรแล้ว
ค่ะ
คือ สาบานได้เลยว่านี่เป็นกรุ๊ปไลน์ของสส
สสเพื่อไทย
เราต้องจินตนาการ หรือบางทีสสเขาพูดกันมึงกู ไม่หรอกอันนี้เนี่ยสสเขาบอกทำนองว่ามันมีชาวบ้านมาด่า
ชาวบ้านพูดชาวบ้านด่าแล้วก็เลยเรียกว่ามึงแล้วก็เรียกกู
ใช่ไหม นี่นายกเป็นตัวอย่าง เอาแบบสุภาพสักนิดนึงก่อนไหม
หากพรรคเพื่อไทยไม่ได้ดูแลกระทรวงเกษตรแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำเรื่องภาคการเกษตรที่ดินทำกินจะมีผลต่อการเลือกตั้งสสเขตในสมัยหน้าดังนั้นผมขอเสนอแนวคิดควรเอาพรรคพลังประชารัฐออกไป เอาพรรคพลังประชารัฐออกไปเราจะเหลือเสียงอยู่274เสียงซึ่งเพียงพอแล้วและพรรคจะได้รัฐมนตรีคืนกลับมาอีกหลายกระทรวง นี่คือท่านหนึ่งในกลุ่มไลน์ของเพื่อไทยเขียนเข้าไปนะคะว่า เสนอเอาพลังประชารัฐออกไปเลยเราก็ยังมีอยู่274เสียงซึ่งมันพอและเราจะได้รัฐมนตรีคืนกลับมาอีกหลายกระทรวงซึ่งก็จะรวมไปถึงกระทรวงเกษตรด้วย
แล้วอีกคนหนึ่ง
บอกลงพื้นที่เนี่ยพี่น้องประชาชนก็ถามทำไมถึงจะเอากระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงเกษตรให้กับพรรคการเมืองอื่นขนาดประชาชนบ้านนอกอย่างบ้านผมยังรู้การเมืองเลยเขาบอกว่ากระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงเกษตรเป็นกระทรวงหลักที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้และจะต่อยอดทางการเมืองในการเลือกตั้งเที่ยวหน้าด้วยครับ
อันนี้ประชาชนในพื้นที่สสท่านนี้ถาม
ค่ะ
เอาเขาเลิกถามได้เหรอเรื่องข้ามขั้ว เขามาถามเรื่องนี้แล้วใช่ไหม ไอ้ก่อนหน้านี้มีบางพื้นที่ถูกไหมจำได้มาตอบชาวบ้านไม่ได้
ค่ะ
ไอ้ที่บอกว่าข้ามขั้วเลิกถามแล้ว มาถามเรื่องนี้แล้ว
ทำไมเอามหาดไทยกับกระทรวงเกษตรไปให้พรรคอื่น มันเป็นกระทรวงหลักมันจะช่วยพี่น้องประชาชนได้แล้วมันจะต่อยอดการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้ด้วย
แล้วถึงเวลาเกิดเขาทำได้ผลงานเป็นผลงานของเขานะ ผลงานของพลังประชารัฐนะ
ค่ะ
แล้วสสจะไปหาเสียงยังไง มีเอาแบบดูเดือดสักไหมมีไหม อยากเป็นนายกกันขนาดนี้เลยเหรอถึงยอมให้พรรคอื่นเอากระทรวงสำคัญสำคัญไปหมด อยากจะรู้ว่านโยบายที่บอกไว้ว่าจะทำยังไง หรือจะทำได้แต่เงิน 10,000 บาทอย่างเดียว เป็นพรรคใหญ่เสียเปล่าไร้ศักดิ์ศรีเหลือแต่กระทรวงขี้กาก เราไม่ได้พูดเองสสเขาเขียนเข้าไป
กระทรวงขี้กาก
อ่ะ และนี่ เขาดุนะ ถ้าพรรคมึงเป็นแกนนำจากรัฐบาลเป็นนายกก็ต้องได้มาคุมกระทรวงหลักที่จะโชว์ผลงานได้ กระทรวงเกษตรชาวบ้านไว้ใจพรรคมึงไอ้สสเขาถึงลงคะแนนให้ ชาวบ้านอุตส่าห์ไว้ใจพรรคมึงเพราะชาวบ้านเห็นว่าพรรคมึงไม่เคยทิ้งชาวไร่ชาวนา และเป็นคนที่รู้เรื่องจริง รู้ว่าชาวบ้านเกษตรกรลำบากยังไงเขาฝากอนาคตไว้กับพรรคมึงไอ้สส กูถามมึงจริงๆว่าพรรคมึงเคยคิดบ้างไหมว่าจะเอากระทรวงสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับนโยบายไปให้คนอื่น ทั้งมหาดไทยเกษตรมึงก็เอาไปให้เขาโง่สิ้นดี หรือพรรคมึงไม่รู้ ว่ามหาดไทยมันสำคัญแค่ไหน มันใหญ่แค่ไหน นโยบายพวกมึง ถ้าผู้ว่าในอำเภอมันไม่เอากับพวกมึงด้วย พรรคมึงจะทำนโยบายได้สักแค่ไหน อันนี้คงจะสื่อสารประมาณประโยคของชาวบ้านถามเอาชาวบ้านที่นี่เขาพูดกับสสแบบนี้เลยนะ พวกกูชาวบ้านทำไร่ทำนา กระทรวงเกษตรคือหัวใจของพวกชาวบ้าน ชาวบ้านเชื่อในนโยบายที่เกี่ยวกับการเกษตรของเพื่อไทยมาก และพวกกู ยิ่งไว้ใจพรรคของมึงไอ้สส ว่ามีคนที่รู้เรื่องเกษตรและเข้าใจชีวิตเกษตรจนๆอย่างพวกกู ชาวบ้านก็ไว้ใจว่าเพื่อไทยต้องคัดคนที่รู้จริงด้านการเกษตรมานั่งทำงาน ชาวบ้านถึงเชื่อในนโยบายที่พรรคมึงบอกกับชาวบ้านไว้ ไม่รู้ว่าการทำนโยบายที่เพื่อไทยบอกไว้ตอนหาเสียง และพอตั้งรัฐบาลถ้าเพื่อไทยของมึงไม่ได้ดูแลกระทรวงเกษตร มึงอย่าไปหลอกชาวบ้านว่าเพื่อไทยได้เป็นนายกและจะทำนโยบายได้ทุกอย่างแม้จะไม่ได้คุมกระทรวงนั้นๆชาติหน้ากูเกิดใหม่พวกกูก็ไม่เชื่อ พวกกูเจ็บใจมาก ที่พรรคที่กูรักมาทำอะไรแบบโง่ๆและไร้ศักดิ์ศรีเช่นนี้ให้เขาต่อรองจนไม่เหลืออะไร แล้วมึงจะเป็นนายกกันไปทำไม แล้วสสท่านนี้ก็บอกว่า
ผมหมดแรงหมดกำลังใจพอได้ยินแบบนี้
ทำไมถึงไม่เชื่อ ใครเป็นคนบอก ใครเป็นคนบอกว่า จะทำนโยบายได้เพราะนโยบายจะเป็นนโยบายหลักของเพื่อไทย
คุณหมอชลน่านเมื่อวานนี้บอก
ใช่ไหม
ค่ะ
ฟังเสียงดูก็ได้หรือจะผิดกติกาตรงไหนเลยนะ เสียงหมอชลน่านน่ะ มีไหม ถ้าไม่มีน้องไบร์ทจะแสดงตัว เวลาพูดแบบหมอชลน่านต้อง ยกบริบทสักนิดหนึ่งนะอ่านมาแล้ว
เรามั่นใจว่านโยบายครับ ที่เรามีการพูดคุยระหว่างพรรคร่วมเนี่ยเรา จะใช้นโยบายของพรรคเพื่อไทยเป็นหลักเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีที่มาจากไม่ว่าจะพรรคใดก็แล้วแต่เนี่ยได้มีข้อผูกพันตรงนี้ไว้แล้วนะครับ เอานโยบายพรรคอื่นเข้ามาเสริมเติมแต่งเข้าไปให้เข้มแข็งมากขึ้น เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนนโยบายของพรรคเพื่อไทยเรา แล้วก็จะเขียนเป็นนโยบายรัฐบาลออกมา ซึ่งเร็วๆนี้นะครับจะปรากฏเป็นนโยบายรัฐบาล เพราะฉะนั้นอะไรที่ปรากฏอยู่ในนโยบายรัฐบาลจะต้องถูกขับเคลื่อน ไม่ว่ากระทรวงใดก็แล้วแต่ จะไม่เป็นปัญหาครับเพราะเราจะมีการพูดคุยกันครับ
ไม่มีปัญหา ต้องเชื่อ เดี๋ยวรอดูนโยบายเนี่ยน้องไบร์ทมีอีกไหม
มีอีกค่ะบอก คนที่รักผมรักพรรคเพื่อไทยอย่างสุดหัวใจมาตลอดมาพูดแบบนี้แล้วเลือกตั้งสสครั้งหน้าผมจะรอดหรือคำพูดที่มีคนปรามาสไว้ว่าพรรคเพื่อไทยจะสูญพันธุ์ในการเลือกตั้งสสสมัยหน้า
อืม
ก็คงไม่ใช่สิ่งที่เกินเลยแล้วครับ
อืม
พรรคเพื่อไทยจะไม่สงสารสสในพรรคบ้างหรือครับ
อืม
ที่ต้องมาจบชีวิตทางการเมืองเช่นนี้
อืม
ถ้าเป็นเช่นนี้ในอนาคตถ้ามีสสในพรรคเพื่อไทยคิดเอาตัวรอดอย่างเดียว
อืม
โดยไม่คำนึงถึงพรรคเพื่อไทยผมขอถามว่ารัฐบาลจะอยู่กันได้ตลอดรอดฝั่งหรือ
อืม
ผมฝากผู้บริหารพรรคคิดว่าจะทำอย่างไรกับสถานการณ์เช่นนี้จะปล่อยไปแบบนี้โดยไม่สนใจความคิดเห็นของสสที่ร่วมต่อสู้กันมาหรือพรรคคิดว่าพวกสสนั้นไม่กล้าที่จะคว่ำรัฐบาลของพรรคตัวเอง
อืม
อย่าลืมสุภาษิตที่ว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก
อืม มีอีกน้องไบร์ท มีอีกเยอะเลย
มี
อีกปึกหนึ่งเนี่ย
ใช่มีอีกเอาอีกเหรอคะ
ไม่พี่พยายามจะดูปึกนี้สักนิดหนึ่ง นี่มีอีกตั้งปึก
นี่ไงนี่ค่ะ
ฮะ
มีปึกนี้ค่ะเอาไหมคะ
ปึกใหญ่เลยใช่ไหม
ท่อนนี้เอาไหมคะ
ทำไมน้องไม่กล้า ฮะ
เอาปะคะ
เอาทำไมไม่อ่านล่ะนั่น อ่านสิ ก็เป็นข้อความถ้าไม่จริงก็ปฏิเสธมาอุ้ย
<laughs> อันนี้คำพูด คุณช่อใช่ไหม
จริงมันจริงจริง
บอกเห็นมีรายชื่อรัฐมนตรีแปลกๆโควต้าพรรคเพื่อไทยเรามาจากกลุ่มทุนหรอครับไหนบอกว่าไม่มีกลุ่มภายในพรรค
ศรีสะเกษสุรินทร์ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูสสก็มีหัวใจ
เมืองหลวงเพื่อไทยอยู่ที่อีสานแต่ได้กระทรวงที่ไม่ได้ช่วยสสเลยครับ
อืม
อย่ามองข้ามพวกผมเลยครับรอบหน้ากลัวสู้เขาไม่ได้ครับ
อืม มีอีกน้องใบเอาใช้ครบเลย
บอก
อันนี้ เพื่อจะสื่อสารไปถึงประชาชน
ค่ะ
เป็นตัวแทนแล้วล่ะได้สะท้อนถึงพรรคแล้ว
เรียนกรรมการบริหารพรรคเนื่องด้วยในเขตพื้นที่ของดิฉันเป็นพื้นที่เกษตรกรรม 70% พี่น้องเกษตรกรมั่นใจในพรรคเพื่อไทยและเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยจะมาแก้ปัญหาที่สะสมมานานของเกษตรกรในเรื่องของภัยแล้งน้ำท่วมและเรื่องราคาพืชผลการเกษตร วันนี้ที่ลงพื้นที่หลังจากที่เราได้จัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้องเกษตรกรมีความดีใจเป็นอย่างมากและเขาขอให้พรรคเดินหน้าต่อให้อยู่ดูแลเขาให้สมกับที่เขารอคอยและเลือกพวกเรามาค่ะขอให้ท่านทบทวนเรื่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรให้อยู่ในพรรคเพื่อไทยเราค่ะการแก้ปัญหาระบบชลประทานที่พรรคเราหาเสียงไว้หากพรรคอื่นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสสเขตไม่สามารถตอบคำถามและแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ ด้วยความเคารพค่ะ
คือถ้าเป็นสสของพรรคเขาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย พูดกันตรงๆในความเป็นสสเนี่ยก็สามารถจะผลักดันอะไรได้
ค่ะ
ไปพูดจาได้พูดคุยได้ว่าต้องการ1 2 3 4 5 มุมนั้นนะ
ค่ะ
แต่ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็เรื่องปกตินะน้องไป คือก็อย่างที่หมอชลน่านพูดก็จริง ก็เพื่อไทยไม่ได้250อ่ะ ได้141แล้วต้องร่วมรัฐบาลถูกไหม
ค่ะ
แล้วจะให้เขามาแบบรับเฉพาะอววัฒนธรรม แล้วใครเขาจะมา อย่างนั้นใช่ไหม หรือยังไงมีอีกไหม
อย่าคิดว่าเป็นเสือแล้วจะกินลิงได้ง่ายๆอย่าคิดว่าเป็นเสือแล้วจะกินลิงได้ง่ายๆในชีวิตจริงพรรคพวกเป็นสิ่งสำคัญชีวิตจริงของสสเปรียบเหมือนเสือ
อะไร
เจอลิงก็คือกระแสประชาชน
โอ้โห นี่ เยอะนะ
นี่เลยค่ะบางท่านนี่เขียน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่านไม่ได้
มีคำ
พอแล้วล่ะ นะ
คุณผู้ชมพอไหมคะ
เดี๋ยวเขาก็คุยกันได้นะผู้ชมเชื่อผมเถอะ